นะคะ มันไม่ใช่การใจอ่อนหรือยอมอ่อนข้ออะไรหรอกค่ะ มันแม่สาคิดว่ามันเป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ถ้าเขา ยอมได้ ถ้าเขาคือ การยุติปัญหามันจะต้องเกิดจากเขาจริงๆนะคะ จะต้องเกิดจากเขาจริงๆที่แบบว่า ยอมยุติปัญหา จากใจที่อยากหยุดจริงๆนะคะ มันจะหยุดแบบยั่งยืน มันจะยุติปัญหาโดยที่เขาเป็นคนที่เข้าใจในปัญหาแล้ว เข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ถ้าคุณไม่ยอมก็ไม่เป็นไรก็ไม่ยอมไปค่ะ เพราะว่าสาวิตรีก็พร้อมแล้วนะคะ ทุกอย่างปูทางไว้เรียบร้อยนะ ไม่ได้เป็นปัญหากับแม่สาว่าที่ออกมาพูดเพราะต้องการจะยุตินั่นนี่ เพราะว่าเธอต้องจ่าย เธอต้องลำบาก เธออะไรไม่ค่ะ ไม่ลำบากเลย นะ สาไม่ลำบากเลย แล้วก็ต้องการให้ คนคนหนึ่ง ได้รู้คนได้รู้ตัวนะ เอดาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีความตั้งใจที่จะให้คนคนนี้ได้รู้จัก ว่าอะไรคือผิดอะไรคือถูกนะคะ ไม่ใช่ว่าใจอ่อนจู่ๆแล้วจะไปอ่อนข้อให้เขาจะไปยอมไม่มีเหตุไม่มีผลไม่ใช่นะคะแม่สาไม่ใช่คนไม่มีเหตุผลขนาดนั้นนะ พี่โจเย่สวัสดีค่ะพี่โจ กุลาไม่ใช่คนที่จะไปอ่อนข้อให้ใครง่ายๆขนาดนั้นโดนขนาดนี้นะคะเจ้นะ ใจเขาใจเรานะคะโดนขนาดนี้แล้วนะคะ แล้ว เอ่อพูดถึงเรื่องถ้าเกิดว่ามีคนสูงวัยมาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เตสวัสดีค่ะถ้ามีคนสูงวัยมาสื่อสาร ใช้ธงขาวมาสื่อสารอะไรประมาณนี้นะ ไม่มีทางค่ะเพราะว่าผ่านมาแล้วสองคดีใช่ไหมคะเจ้ผ่านมาแล้วสองคดีนะกุลาเป็นทั้งโจทก์และกุลาเป็นทั้งจำเลย กุลาก็มีศักดิ์ศรีของกุลาค่ะแล้วก็มีความอ่อนโยนมีความเข้มแข็งอยู่ในตัวนะ มีทั้งความอ่อนโยนมีทั้งความเข้มแข็งอยู่ในตัวแล้วกุลาก็เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีของตัวเองพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่พูดออกไปเมื่อวานนะถึงแม้จะไม่ห้าวไม่กล้าว แต่เป็นคนที่พูดแล้วก็ทำตามนั้นแหละค่ะ ถ้าเขาทำได้ก็ทำการยุติปัญหาเรื่องนี้จะยุติได้ก็ด้วยตัวผู้ก่อเองถ้าผู้ก่อไม่ยอมเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้ก่อปัญหา ก็หยุดเรื่องนี้ไม่ได้นะคะเขาต้องรู้ว่าเขาทำผิดเขาถึงจะหยุดเรื่องนี้ได้ถ้าเขาไม่รู้ตัวว่าเขาทำผิด ก็เดินต่อพี่รุ่งทิพย์สวัสดีค่ะเพราะว่าเมษาก็ปูทางอะไรๆไว้แล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างปูไว้แล้ว ไม่ใช่ว่ากลัวว่าจะกลัวว่าจะลำบากถึงได้ออกมาพูดกลัวว่าจะสู้ไม่ไหวถึงจะออกมาพูดหรือว่ามีคนมาเอ่อเจรจาถึงออกมาพูดไม่มีค่ะไม่มีใครกล้าเจรจากับสาหรอกค่ะพี่อรรถพลสวัสดีค่ะ ไม่มีใครมาเจรจากับคนปากร้ายอย่างกุลาหรอกค่ะไม่มีใครกล้า นะ สุดแล้ว สองคดีที่ผ่านมาทำให้เห็นแล้วว่าไม่มีใครเจรจาได้ นะเขารู้ล่วงหน้าแล้วใช่ไหมคะพี่จินดานั่นแหละแล้วยังจะไปต่อไหมสวัสดีค่ะคุณโก ชีวิตที่จะต้องเผชิญอะไรแย่ๆก็คือเธอ พี่บีสวัสดีค่ะ แม่สาพูดด้วยความหวังดีนะคะ ด้วยความเป็นเพื่อนมนุษย์นะ ไม่เคยที่จะแบบว่าไล่อาฆาตฟาดฟันใคร เจออะไรมานักต่อนัก เจออะไรมาเยอะมากมาย แต่ไม่เคยว่าจะต้องไปไล่อาฆาตฟาดฟันใครนะ ถ้าหยุดปัญหาได้ก็หยุด หยุดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ไปต่อ ตัวใครตัวมันนะ แม่สาก็มีหนึ่งหัวใจมีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าหมิ่นเกียรติกันนะ นั่นแหละ ไม่ยอมก็ไม่ยอม ไม่ได้ไม่ได้อ้อนวอนนะคะ <laughs> พี่ดาวสวัสดีค่ะ ที่พูดเมื่อวานเป็นเพียงทางเลือกที่เปิดทางให้ค่ะ พี่โกสวัสดีค่ะ เป็นเพียงทางเลือกที่เปิดทางให้นะ เป็นข้อเสนอที่เปิดทางให้เดิน ให้โอกาสคนค่ะ ถามว่ากุลายอมไหม มันไม่ใช่การยอมนะ มันไม่ใช่การยอมแบบไม่มีเหตุไม่มีผล มันไม่ใช่การให้อภัยโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ต้องการเหตุต้องการผล ไม่ใช่อภัยแบบเอ่อไร้เหตุผลนะคะ แม่สาต้องการยุติปัญหาที่มันจะลุกลามไปข้างหน้า ที่มันจะเป็นไฟนะ แต่คนที่เขาคนที่แม่สาสื่อถึง เขาต้องยอมด้วยตัวเขาเอง เขาต้องยอมด้วยความรู้ผิดรู้ถูกเอง ถ้าถ้าเขายอมเข้ามาโดยที่ถูกบังคับ หรือว่ายอมเพราะจำใจอะไรพวกนี้แม่สาก็ไม่เอาค่ะ พี่อนิสาสวัสดีค่ะ เพราะว่าปัญหาทุกอย่างมันก็จะไม่จบอยู่ดีนะ เขาจะต้องไม่ยอมเพราะจำใจยอม ไม่ยอมเพราะถูกบังคับ เพราะว่ามันไม่จบค่ะ แล้วการสู้จนสุดไปหยุดที่คุกอะไรแบบนี้มันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้ทั้งสองฝ่ายเลย พี่เราพบกันสวัสดีค่ะ การที่จะเดินหน้าดันทุรังไปนะ แล้วไปหยุดที่คุกไปจบที่คุกแม่สาคิดว่ามันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดีนะ ถ้าหยุดได้โดยที่เขารู้ตัว แล้วเขายอมที่จะหยุดเรื่องนี้เองจากใจ มันก็เป็นเรื่องดีค่ะ ถ้าแม่สาทำได้ ถ้าแม่สาพูดไปแล้วทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เดินหน้าต่อไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ปูทางไว้หมดแล้วนะคะ อันนี้พูดแบบแบบผู้ใหญ่ พูดแบบเพื่อนร่วมโลกนะคะ ไม่ใช่มีความอะไรอาวรณ์หรืออะไรกันมากมายนะ แม่สาก็ให้โอกาสคนอื่นมาเหมือนกัน คนที่เป็นคนอื่นอ่ะ แม่สาก็ให้โอกาสมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่จะให้โอกาสใครสักคนคนหนึ่งก็คงจะไม่ได้มีความน่าเกลียดอะไรมากมายนะ พี่คนชายขอบสวัสดีค่ะ พี่อนุรักษ์สวัสดีค่ะ นั่นแหละนะ ไม่มีความที่ว่าเยื่อใยอะไรนะคะ เป็นธรรมดาของเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง เพราะว่าเขาฝั่งตรงข้ามไม่ได้เห็นแม่สาเป็นเพื่อนมนุษย์ซะด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าแม่สาไม่มีความร้ายกาจถึงขนาดนั้น พี่กรณ์สวัสดีค่ะ คุณเจตนาสวัสดีค่ะ ส่วนที่ว่าอะไรนะ เอ่อ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ปิดปงปิดปากอะไรนะ เรื่องที่ว่ากลัวว่าเราจะถูกแฉอะไรนะ ไม่มีแล้วค่ะ <laughs> เชิญสาวไส้ตามสบายเลยนะ เพราะว่าไม่มีใครห้ามคุณได้หรอก ถ้าคุณมีความจริงอะไรอยู่ข้างในนะ จะเอาออกมาเลยนะ แม่สาไม่มีอะไรให้กลัวนะ แม่สาไม่มีอะไรให้กลัวนะคะ ถ้ามีอะไรที่พูดออกมาแล้ว ทำให้เธอดีขึ้นก็เอาเลยพ่อเฒ่าพูนหวัดดีค่ะ นั่นแหละแม่สาไม่ได้มีอะไรให้กลัว รู้ใช่ไหมล่ะว่าอนาคตต้องเดินไปที่ไหนแล้วจะรั้นทำไมถามจริงๆเถอะนะฉลาดหรือเปล่า <laughs> นะก็รู้ว่าต่อให้สิบคดีก็จะเข้าคุกสิบคดีเนี่ยเฮ้ยแล้วจะเข้าทำไมเนี่ยถ้าเสียดายเวลาที่ไปร่ำไปเรียนหนังสือจริงๆเลย นะ พี่คนชายขอบสวัสดีนะคะทุกๆคน พี่รักดีสวัสดีค่ะเสียเวลาไปเรียนหนังสือจริงๆเลยนะ แล้วเรื่องเส้นเรื่องสายไม่มีหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องราวของข้อเท็จจริงที่สู้กันนะ มันไม่มีเส้นไม่มีสายหรอก ถ้าพูดเรื่องเส้นเรื่องสายขนาดนี้นะถ้าถ้า แม่สา คิดที่จะอาฆาตแค้นอะไรเอาไปยกข้างในเจ็บหนักนะเรื่องแบบนี้นะคะ <laughs> โอ้โหพี่กรณ์ไหลจะติดคุกไม่ได้นะต้องดูแลพ่อแม่ โธ่แต่ไปสักปีสองปีไหลออกมาอาจจะซักผ้าเป็นก็ได้พี่กรณ์ <laughs> อาจจะแบบหญิงไทยใจงาม <laughs> ซักผ้าออกมาแล้ว กะละมังอยู่ไหนแม่นะอาจจะมาแล้วแม่กะละมังละคะออกมาแล้วหญิงไทยใจงาม <laughs> เราอาจจะเห็นไหลในลุคที่น่ารักก็ได้นะถือซะว่าไปฝึกไปฝึก <laughs> อาจจะแบบว่าเข้าไปข้างในแล้วแบบอืมไปเรียนเย็บผ้านะ <laughs> พี่คิวสวัสดีค่ะใช่ไหม พี่ชัยพิพัฒน์สวัสดีค่ะพี่เจตินแม่ชอบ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 ไหมไปฝึกอาชีพไงตอนนี้ซักผ้าไม่เป็นเข้าไปข้างในนะไปฝึกเย็บจักรฝึกเย็บผ้านะพอออกมานี่อื้อหืออาชีพเต็มเลยอายุก็ยังไม่ได้มากมายอะไรเลยนะเข้าไปในเมืองสกลไม่ยาน <laughs> ไม่ยานอยากเห็นยิงไทยใจงามไหมคะซักผ้านะคะพอมาเสร็จแล้วซักผ้าซักผ้าอุ้ยกางเกงเจเจเนี่ยมันต้องรีดก่อนนะถึงค่อยใส่ได้นะเวลาเดินก็ให้แบบขาแบบ <laughs> ขาก็เรียวๆนะถ้า